ครั้งแรกของเทศกาลโคมไฟและอาหารนานาชาติ ที่ให้ทุกคนได้มาสัมผัสกับความงดงามของโคมไฟนานาชาติกว่า หนึ่งพัน ดวง และเพลิดเพลินไปกับร้านอาหารนานาชาติบนพื้นที่กว่า ยี่สิบ ไร่ ณ เมืองโบราณสมุทรปราการ ระหว่างวันที่ สิบสอง พฤศจิกายน ถึง หก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยงานนี้ได้ผู้ใหญ่ใจดีอย่าง Index Creative Village จำกัดมหาชน และเมืองโบราณสมุทรปราการ ร่วมกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเป็นผู้จัดงาน ภายในงานนอกจากจะได้เพลิดเพลินไปกับความสวยงามของโคมไฟที่สว่างไสวตระการตานับพันดวง และร้านอาหารนานาชนิดแล้ว ในคืนวันศุกร์ที่ สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ตรงกับวันลอยกระทงนั้น ทางเมืองโบราณขอเชิญชวนทุกคนแต่งกายชุดไทย ร่วมกิจกรรมลอยกระทงขอขมาพระแม่คงคา พร้อมชมการแสดงพลุโบราณสุดอลังการ รวมถึงมีกิจกรรมอื่นๆที่น่าสนใจตลอดการจัดงานอีกด้วย เช่น กิจกรรมจุดผางประทีปเพื่อความเป็นสิริมงคล และกิจกรรมงานวัดที่จะพาทุกคนสนุกสนานท่ามกลางความงดงามของเมืองโบราณ นอกจากนี้ในวันหยุดนักขัตฤกษ์จะมีการแสดงดนตรีสดชุดพิเศษ และการจุดพลุโบราณ หรือดอกไม้ไฟสุดอลังการที่พลาดไม่ได้อีกด้วย ซึ่งงานนี้มีความคาดหวังว่าจะช่วยกระตุ้นการท่องเที่ยว และช่วยฟื้นฟูอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวของประเทศ รวมถึงกระตุ้นเศรษฐกิจในระดับมหภาค หลังวิกฤตการณ์สถานการณ์โควิด สิบเก้า อีกด้วย ผู้สนใจสามารถมาร่วมในงานเทศกาลโคมไฟและอาหารนานาชาติ จัดแสดงตั้งแต่วันที่ สิบสอง พฤศจิกายน ถึง หก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตั้งแต่เวลา หกโมงเย็นถึง สามทุ่ม ณ เมืองโบราณสมุทรปราการ บัตรราคาเริ่มต้นที่ สองร้อยห้าสิบ บาท โดยสามารถซื้อบัตรได้ที่หน้างาน หรือซื้อออนไลน์ได้เลย